กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับผม ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านนาโพธิ์ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในวันที่ 16 มิถุนายน 2567 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่ 1 ครับ เหน่งนำชัย 1 ครับ บั้งที่ 2 เหน่งนำชัย 2 ครับ บั้งที่ 3 ส.สวรรค์สร้าง บั้งที่ 4 เฮาบ้านสวน กรกรวัตรนะครับผม บั้งที่ 5 24 ซุปเปอร์ 6 ชัยเจริญ 1 นะครับ ขนาดท่อ 5 7 ชัยเจริญ 2 ขนาดท่อ 8 หรือว่าบั้งไฟล้านนะครับผม บั้งที่ 8 ชัยเจริญ 3 นะครับ บั้งไฟขนาดท่อ 8 นะครับ มีชัยเจริญมาสามบั้งครับ ท่อ 5 บั้งหนึ่ง ไฟล้านสองบั้งนะครับ แล้วก็ 9 มหาเทพ 1 นะครับ เป็นบั้งไฟขนาดท่อ 8 นะครับ หรือว่าบั้งไฟล้านนั่นเองครับ บั้งที่ 10 ปอเทวดานะครับ ท่อ 6 ครับ บั้งที่ 11 มหาเทพ 2 นะครับ ขนาดท่อ 5 นะครับผม แล้วก็ 12 ส.แทรกเตอร์ 13 ส.สุวรรณคำนะครับ 14 ออยเจริญ 15 เวสสุวรรณ 1 16 เวสสุวรรณ 2 17 สืบเอาเอง 18 ส.สมหวัง 19 สืบเอาเอง 20 เสี่ยสมพร 21 หงส์หัดบินนะครับผม รวมรายการบั้งไฟทั้งหมด 18 แสนกับ 3 ล้านนะครับ งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับผม ส่วนมัดเดาลุงหลอดนะครับผม ส.สวรรค์สร้างกับ ส.แทรกเตอร์นะครับ <laughs> ส่วนเหน่งนำชัยบั้งที่ 1 กับบั้งที่ 2 ให้ไปเบิ่งอย่างใกล้ชิดนะครับผม ไปให้กำลังแรงใจกับไอ้เหน่งนะครับผม เหน่งนำชัยลูกอีสานนะจ๊ะสมาชิกนะครับผม อ่ะ กะแค่ไปเบิ่งบั้งไฟล้านสามบั้งก็คุ้มสุดคุ้มแล้วนะครับผม อยู่บ้านนาโพธิ์ อำเภอเสลภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อ่ะ ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับ มัดเดาลุงหลอดไปเชียร์สองบั้งแขนๆ กลับบ้านเลยนะครับผม แล้วก็นั่งเบิ่งบั้งไฟล้านเสยตุยนะครับผม <laughs> อ่ะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ